ในดวงมันปรากฏชัดเจน
อืม
ในดวงปรากฏชัดเจนปรากฏว่า มันก็เป็นข่าวในหน้าบันเทิงและหน้าหนึ่งของคมชัดลึกกับไทยรัฐโดยบก.ใหญ่ไปขึ้นเสร็จผมก็ถูกด่าสิครับเพราะดาราท่านนั้นเขาเป็นซุปเปอร์สตาร์ดาราหญิงของประเทศไทยแล้วตอนนั้นมันไม่มีหลายคนด้วยถูกออกไหม
อืม
ผมถูกด่าอยู่สองปีที่เป็นข่าวปีสี่หกปีสี่แปดดวงเราจะดังมากตอนนั้นดูดวงจะดังมาก
อืม
จึงทำเรื่องเช่าช่องทีวีทำรายการฟันธงเออทำรายการฟันธงมีสปอนเซอร์ใหญ่อยู่ สองสาม เจ้าแต่ขอแถลงข่าวหนึ่งกันยาวันเกิดผมเกิดหนึ่งกันยาแถลงข่าวหนึ่งกันยาประมาณสิบสำนักมาจะแถลงข่าวเปิดช่องทีวีพอเที่ยงวันทำผมอยู่นักข่าวบอกว่าขอเลื่อนไปบ่ายสักสี่ห้าโมงเย็นได้ไหมจากบ่ายสองทำไมล่ะเขาจะนัดแถลงข่าวเอ่อเรื่องอะไรเงี้ยนะที่โพลิพัทก่อนเราจะต้องไปที่นู่นก่อนเดี๋ยวเราจะขนนักข่าวไปหาอาจารย์ที่
อืม
วี สี่แปด หลังจากวันนั้นตูมมันมาหมดเลยนะจากหาได้เดือนละหมื่นเป็นหาได้เดือนละล้านผมไม่ใช่เดือนละหมื่นเดือนละหลายหมื่นเดือนละแสนและไปเดือนละไม่ใช่จากนั้นจากนั้นน่ะเดือนละสองล้านสามล้านสามล้านห้าล้านเลยทันทีเลย
โอ้โห
จากเดือนละหมื่นเป็นเดือนละหลายล้านเลย
เหมือนมันเกิดขึ้นแบบปาฏิหาริย์ปุ้ม
ใช่
ขึ้นมาเลยเหมือนใส่ขึ้นมาได้เดี๋ยวนั้น
ถูกต้อง
แต่ตามดวงอาจารย์ที่อาจารย์ดูไว้คือมันจะเกิดขึ้นไง
อืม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 
คุณอาเข้าใจป่ะ
คือคือมันได้รับการลิขิตเอาไว้แล้ว
คือในดวงชะตาผมเนี่ยมีดาวการเงินเป็นมหาอุดแต่รู้ไหมระหว่างเส้นทางที่กว่ามันจะปรากฏมีเป็นเนี่ยลองเอาปีสองร้อยสี่สิบแปดลบปีสองร้อยสิบสี่สิผมอายุเท่าไหร่แล้ว
อืม
คือมันยาวไกลผมบอกได้เลยว่าผมก็เคยท้อแท้ใจเหนื่อยใจเพราะว่า
อืม อืม แน่นอน
มันยาว
จ้ะ
อืม
และเส้นทางที่ยาวเพราะว่าเวลาเราคุยกันเรื่องนี้พี่วิทวัจน์ก็รู้คนทุกคนอยากจะรวยเร็ว
ชีวิต อืม อืม
ทางลัดรวยเร็วมันไม่ได้หรอก
อืม
มันต้องเส้นทางนั้นต้องสร้างบุญกตัญญูกตเวทิตาคุณทดแทนคุณสร้างบุญต่างๆมากมายคือเราทำมายาวนานแล้วไง
อืม
เรามีหลายเรื่องที่เราเตรียมพร้อมไว้หมดแล้ว
อืม
วิชาเราก็มี
แต่ราศีมันก็จะต้องบอก
บอก
ชีวิต
อ่า
เข้าสู่ข้อที่สี่เลย
นั่นนอจะเอาธงมา
ราศีไหน ที่จะเป็นอย่างเนี่ยอย่าง
อย่างอาจารย์เลย
อาจารย์ลักษณ์นี่แหละก็คือมีชีวิตดีขึ้นราวปาฏิหาริย์แบบมีฟลุกอะ
อืม
ราศีไหนบ้างครับ
ใน
ในปีนี้
ในปีสองร้อยหกสิบเจ็ดสี่ราศีบวกสอง
โอ้โหหกเลยเหรอ
เยอะ
หกราศีเลย
โอ้เยอะเลย
หกราศีเลย
โอ้ฟังดีๆนะครับ
สี่ราศีคือราศีเมษกรกฎตุลมังกรเป็นราศีแม่ธาตุเมษแม่ธาตุไฟกรกฎแม่ธาตุน้ำตุลแม่ธาตุลมมังกรแม่ธาตุดินพฤษภ พิจิกหกราศี เพราะดาวพฤษฎีจะกำลังจะโคจรทับพฤษภเล็งพิจิกเป็นประธานแห่งโชคลาภทับพฤษภเล็งพิจิกและราศีเมษเป็นจุดพลิกเราบอกตั้งแต่ต้นแล้วเป็นจุดสู้แล้วรวยกรกฎเป็นจุดที่มีองค์ประกอบที่จะรวยได้ครบมุมเลยจะมั่งคั่งราศีถ้าพูดถึงเด่นที่สุดในปีสองพันสิบเจ็ดกรกฎมันครบองค์ประกอบราศีตุลมันจะมีโอกาสประสบความสำเร็จร่ำรวยขยับขยายมันจะเป็นปังราศีมังกรจะเป็นจุดขยับขยายเริ่มต้นดีมีบ้านมีรถมีโปรเจกต์โครงการงานเติบโตนะรุ่งโรจน์ ในหกราศีนี้ด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงว่าราศีที่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมีจุดพลิกชีวิต สู้และรวยปังเปลี่ยนแปลงฉับพลันได้แก่ราศีเมษกรกฎตุลมังกรพฤษภพิจิกฟันธง
นี่
อืมเนี่ย
<laughs> ก็หวังว่าท่านที่อยู่ในราศีเหล่านี้คงจะได้กำลังใจ
คุณอย่านอนรอนะนอนรอไม่เกิด
อย่านอนรอครับ <laughs> อย่าพูดซ้ำแล้วซ้ำอีกนะฮะยังไงก็ต้องทำงานยังไงก็ต้องก็ต้องสู้
เออ ต้องสู้ครับ
ยังไงก็ต้องก็ต้องก็ต้องลุยว่างั้นนะฮะโอ้โห
อืม